สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ต้องใช้ต้องแล่งตายต่อจากคลิปยำลูกกอกนะครับ พี่น้องครับ ผมที่เปรียบเทียบให้พี่น้องช่วยเปรียบเทียบดูแล้วก็เม้นกันมาครับว่า ผมทำคลิปที่ผ่านมานะครับแล่งกลางกับแล่งตายภาษาตายคนตายนะครับว่าน้อยพอไปได้มั้งนะครับ
Okay. Yeah.
นะครับ ต่อจากคลิปยำลูกกอกนะครับเรามาย่างปลากันต่อนะครับ เพื่อจะทำแกง ปลาย่างใบรานะครับปลาได้ทุกลักแกที่จะแกงใบรากันนี่ปลาเบนนะครับนี่ ปลาโต้งลูกโต้งต้องตัวนะครับนะ นี่เราย่างกันตั้งแต่ เดียวนะครับนะ ย่างได้แล้วเดี๋ยวเราไปแกะเนื้อกัน เอามาแกงทีใบรา แกงทีใบราปลาย่างกับเป็นอีกเมนูหนึ่งของ Cooking and Grill นะ แล้วได้แรงออกพี่น้อง รับรองได้เนี่ย ย่างเสร็จเราก็ไปแกะเนื้อนี่ยะปลาช่องชนิดนี้คือแกงทีใบราปลาย่างกับช่องชนิดนี้ก็ถือว่าแจ่มแล้วนะครับ จะเป็นปลาจอนเล่ก็หนึ่งชุดยอดแต่ตายร้อยวันนั้นเลย เป็นปลาล่ามครับพี่น้องครับ ปลาจะล่าม คือปลาจะล่ามคือย่างเลยถึงกระทึกแล้วก็ ย่างปั๊บ ชีกเนื้อเป็นชิ้นพอคำ แล้วมาแกงสีใบราก็ร่อย
Wow.
นี่แหละครับคือ ลูกหล้านคนตายผมเองเป็นคนนครศรีธรรมราช ก่อนเรานะครับ ดินแดนแห่งร้อยจังอู้นะครับ ที่เที่ยวเปรียบนะครับเมืองวัฒนธรรมแต่พอมาเที่ยวก็มาอยู่ก็เลยติดก็ได้ติดกับคนก็เนี่ยนะครับก็เลยรักเกาะสมุย นะครับ แล้วทีนี้พี่น้องกับสะเถียวต้องหลองตายไปตัง ถุงช่องแล้วกันนู้ไปออกตัง แล้วกินหมูย่างเมืองตังนะครับตีเถียวเมืองตังเปียบ นะครับ แล้วก็สัตว์ยาวก้าวก็ปะป้ามาออกปัดลุงเถียวเมืองปัตตลุงกระทุดยอดลาว นะครับ ที่ไปมาไล่รอบแล้วนะครับแล้วก็ตัดยาวมานาคร ออกมานครที่ธรรมราชและตีเถียวเปียบอีไปกีรีวงนี้ทำไรไหว้ประทัดยอดทองคำนะครับ ที่นครทางนั้นน้ำตกสวยรู้ ตัดยาวมาที่จนมาออกขนมนะครับ พื้นที่นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดยอดของความสุดยอดครับ แล้วก็ก้าวมามุ้ยผักจักเดือนพอมุ้ยช่วยมา น้ำทะเลใสนะครับ ตองกวา สีครามสวยงามครับ แต่ตอนนี้คือบรรยากาศอะไรต่างๆฟื้นตัวก็มาตั้งแต่โควิดนะครับ เพราะไม่มีคนเที่ยวเลยนะครับนี่ร้านเราทำร้านอยู่นิด <coughs> เงียบกริบช่วงปีเนี่ย ช่วงปีนะครับพี่น้อง เลยก็ไม่ได้เปิด แต่เอา Cooking and Grill กัน with Alex นี่คือทำอาหารนะครับ คือทำจากใจรักเพราะเราทำร้านอาหาร คิดแต่ว่าเป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆอาหารชนิดไหนที่เราออกคลิปไปเนี่ย ก็จะมีบนร้านนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีบางอย่างคืออยู่กับฤดูกาลแจ้งล่วงหน้ากันสักนิดแล้วก็ได้กินแน่นอน คนห้าไม้พี่น้องได้กินได้จนได้นะครับ ผมแหลงใต้ จัดนะครับ พอเป็นลูกคนใต้ นะครับ ขอแขวนครับพี่น้องชาวใต้ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นลูกหลานคนใต้ทำเป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับ หากว่าทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากถูกใจนะครับกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในฐานะเป็นลูกหลานชาวใต้นะครับ อย่าให้แพ้เพื่อนนะ <laughs> นะครับว่ากันไล่ฐานถามถามมาว่า อยู่ที่ไหน อยู่อำเภอเลยเป็นคำแรกที่คำถามผมตึงไปเลยต่างๆที่ผมทำคลิปนะครับถ้าจะถามว่าแกงนี้แกงเลยผมยังพอตอบได้ แต่ผมก็ไม่ได้ปิดบังเพราะบอกอยู่โกมุยนะครับโกมุยแล้วเลยที่ต้องถามว่าบ้านอยู่ไหน อยู่ตรงไหน มีเวลามากครับ มาถึงบ้านและมาถึงร้านและได้กินนะครับนะ เดี๋ยวเราย่างปลาเลยครับเก็บไปแกะเนื้อกันเลยครับนี่ ปลาสุกเลยครับสุกเรียบร้อยนะครับนะ นี่ปลาสุกเรียบร้อยหอมกล้วไปมัดนะครับ นี่ไข่กับพอดีนะครับเราไม่ต้องนั่นไข่มากแล้ว นี่กับยางแบบโบราณ นะครับต่อจากคลิปยำลูกกอกนะครับควักด้วยนะครับเป็นตำแหน่งตายนะครับ เป็นภาษาใต้ภาษาท้องถิ่นนะครับผมเป็นคนใต้มาอยู่ปลายดำฟ้านนะครับก็ก็ควักเนื้อควักตัวกับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ติดอกติดใจนะครับมีไรเป็นคำถามยินดีจะตอบให้พี่น้องทางข้อความนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะปลากันเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำการแกะปลาย่างต้น เดี๋ยวไปแกง ปลาย่างใบรากันวันนี้นะครับ ต่อเนื่องจากคลิป เอ่อกล้องยำลูกกอกนะครับ นี่ นี่เป็นอีกเมนูหนึงนะครับที่ประจำร้านอาหารหมอดินนะครับ มาร้านอาหารหมอดินต้องได้กิน แกงปลาย่างใบรานะครับถือว่าเด็ด ฝรั่งสั่งมันก้อนนะครับหนังเนื้อถูปลักๆครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นภาษาฝรั่งนะครับว่า เอ่อ grilled fish in red curry ครับเผ็ด ฝรั่งกินเผ็ดเผ็ด นี่ตัวนี้ปลาโทงกับปลาโทง อืมหอม นี่กับปลาเบนนะครับตัวจูรุ่ง แกงที่ปลาเบนย่างใบรานะครับ เราจี้ปนีเลยครับ อืม อืม แหล่เนื้อที่ครับ อืม ครับที่ก็เป็นปลาย่างนะครับที่เราแกะมาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย ใช้ปลาทง สองตัวเล็กๆแล้วก็ปลา เบนนะครับที่เราย่าง ทักเดียวเราไปแกงกันเลยนะครับ นี่คือเป็นเมนูสุดยอดนะครับ จัดกันเป็นพิเศษนะครับแล้วก็พร้อมกับภาษาท้องถิ่นของ Cooking and Grill นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกท่านเป็นกำลังใจกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Cooking and Grill นี่นะครับ เราจัดเป็นเมนูเด็ดๆต่างเพนะครับปืนบานชุดๆของบานแล้ว ไปแกงกันเลยครับ ใบรานะครับพี่น้องครับท่านผู้ชม หอมอย่างแรงเลยเป็นมือพิเศษเรานี่นะครับเดี๋ยวชมกันเลยว่าปรุงแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นเรามาเด็ดไอ้พวกใบราก่อนนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ ยอดมันไม่ต้องทิ้งนะครับคือใส่ไปเลย ใบรานะครับเราเตรียมไว้ใส่ไว้ปอกทุกเรียบร้อยปุ๊บนะครับเราปรุงเร็วมากเมนูนี้นะครับ ปลาปลาเราก็ย่างมาสุกมัดแล้ว หลายเครื่องเลยครับปรุงกันเลยครับลงกันเลยทักเดียวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราเตรียมกล้องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ปลาย่างนะครับปลาเบน รวมกับปลาทงตัวเล็กๆสองตัวนะครับ แล้วก็เครื่องแกงถีนะครับ กะกะกะนะครับนี่คือเรากินเพชรตะกี้แล้ววันนี้ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับประมาณโดยประมาณ แล้วก็กะปินะครับเคย สักช้อนโต๊ะนะครับไม่ตึงเติมได้ นี่คือไส้สุดท้ายเผือนนะครับหลังจากสุกแล้วครับพอไส้ใบราครับปุ๊บปิดไฟลง กินได้เลยครับอ่ะเราไปแกงกันเลยครับเอาน้ำตีใส่หม้อ ครับ ท่านผู้ชมเรามาใส่น้ำตีกันเลยครับ น้ำวัวนะครับ ประมาณครึ่งกิโลนี่ นะครับ น้ำวัวน้ำปลาใส่ปลามันเลยครับ ครับน้ำปลาก็ใส่ไปเลยครับ นี่กำลังดี เครื่องครับท่านผู้ชม กะปิครับ ละลายเลยครับ ละลายให้เครื่องกับน้ำตีข้าวนะครับ สักเดียว พอเดือดเราปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยปรุงปรุงรสนิดหน่อยก็ จัดการ ใส่ใบราแล้วก็ซุกกันนะครับ ง่ายๆครับเป็นเมนูง่ายๆแต่เป็นเมนูพื้นบ้านนะครับ เริ่มมาจากการย่างย่างปลาก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่า อ่าครับน้ำตีเดือดแล้วนะครับเครื่องละลายข้าวกันแล้วใส่ปลาเลยครับ ปลาที่เรา ย่างมันนะครับ ใส่ไปเลย คนเลยครับ ไอ้อ้อมพี่น้องเออจัด โนลูกเนียงอ่อนๆลูกโตดองลาวอ้า สุดๆบรรยายไม่ถึกเลยนี่ป่ะนี้ เริ่มเดือดแล้วครับ ปรุงรสกันเลยเราปลาทุกมาแล้ว เกลือครับ ผงปรุงรสครับ อ่า อู้ เดี๋ยวทีครับ เหลือเกินเหลือเกินเหลือเกิน โอ้ย อ้อมอ้อมอย่างแรง น้ำปลานิดนึงครับท่านผู้ชมเพิ่มความหอมครับ อืมนั่นนะอ้อมมานักกันไปเลย ข้าวหอมมะลิร้อนๆพี่น้องชาวไทยเออ เหลือเกินเหลือเกิน เดี๋ยวชิมเลยก่อนแล้วใส่ใบราเลยครับปิดไฟเลย หอม อ่า สุดยอดครับ เนียบ มาเราใส่ใบรากันเลย อืมใส่ใบราเลยครับ อืม ปิดไฟครับพี่น้องครับ ใส่ถึงปิดไฟเลยพวกนี้ อ้าย อู้ เหลือเกินเหลือเกินครับนี่ เละที่ครับพี่น้องครับ เกินบรรยายจริงๆเมนูนี้นะครับ นี่นะครับคลิปต่อจาก ยำลูกกอกแต่ว่าแต่ชื่อนะครับ เป็นคลิปภาษาใต้นะครับเพื่อให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เข้าถึง กับรสชาติของแกงพื้นบ้านใต้ๆ และกับผัวใต้นะครับ นี่ เอาไหมทักทัพพีเหลือเกินเหลือเกินนี่เลยครับต้องน้ำกุ๊กคลิกปะเนี่ยครับ เหลือเกินความกุ๊กคลิกอืมไหนเดียว อ้าย สุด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  อืม สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วย Cooking and Grill ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับต่างเก่าต่างไม่นะครับ ชมกันไปตลอดเป็นกำลังใจกันตลอดนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ